เพลี้ยกระโดดในนาข้าวนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะ ลูกค้าเนี่ยเขารีวิวมาว่าใช้ดีจริง เพลี้ยตายเป็นแพเลยนะครับ ก็คือรีวิวของตัวนี้นะครับ แพนโทแซดนะครับ ลูกค้า เขาเป็นสารไพรมีโทซีนนะครับ ลูกค้าเป็นกลุ่ม 9B นะครับ ออกฤทธิ์แบบดูดซึมนะครับ ลูกค้าทั้งป้องกันและกำจัดอีกทั้งนะครับ ลูกค้านะสามพลังล็อกเลยนะครับ ล็อกปาก ล็อกขา แล้วก็ล็อกการวางไข่ด้วยนะครับ ลูกค้านะ ตัวนี้เนี่ยกำจัดได้หมดเลยนะครับ ลูกค้านะ ทั้งเพลี้ยแล้วก็แมลงหวี่ขาวนะครับ ลูกค้าแต่ที่สำคัญเลยนะครับ พวกเพลี้ยกระโดดเนี่ยครับลูกค้าเขาจะเก่งมากๆเลยนะครับนะ หรือว่าใครนะครับ ลูกค้าใช้พวกยากลุ่ม 4A อย่างเงี้ยครับลูกค้าบ่อยๆแล้วนะครับ นานๆแล้วนะครับ อาจจะเกิดการดื้อยาได้นะครับ ให้สลับกลุ่มมาเป็นกลุ่มนี้นะครับ 9B นั่นเองนะครับ ลูกค้านะ ส่วนอัตราการใช้นะครับ ลูกค้า 1 ซองเนี่ยขนาด 100 กรัมนะครับ ลูกค้าสามารถผสมน้ำได้ 100 ลิตรนะครับ ลูกค้าหรือว่าใช้ได้ประมาณ 2 ไร่นะครับ อัตราการใช้นะครับต่อถัง 20 ลิตรเนี่ยก็คือ 20 กรัมนะครับ ลูกค้าต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นยาเย็นนะครับ ลูกค้านะ ใช้ได้กับทุกพืชแล้วก็ทุกช่วงนะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับ กดมาได้เลยครับ